หลงสนามมาที่จะมหออะ้อยฮะเบียจีพบลางฟ้างเบียจีมาในชุดสีส้มและลางฟ้างมาในชุดสีฟ้าผู้การเปาบิเริ่มเกมการแข่งขันที่ตะวะหญิงไกล่เลยทีมหมายเลขสิบแต่ยังไม่ผ่านกล้องเสียบินให้ที่โอเวน่นผ่านเคำพังเรียนกลางแต่ยังไม่ผ่านกับตันทีมหมายเลขสิบเก้าของลางฟ้าง โอ้ยจียอาดซักที่เสียตัดบาดไปได้วซักยิงก็เยูเอจีขึ้นนำลรางฟางไปหนึ่งประตูต่อศูนย์จากหมายเลขสิบอาดซักวิลลกุลหมายเลขสิบเจกับตันทิมให้ขึ้นหลังมาที่หมายเลขสามยนออกด้านซ้ายหมายเลขสิบสองหมายเลขสิบพย,ยายาออกมาที่ด้านขวาหมายเลขสิบหกไปแล้วยิงไดู้กบอลยิงติดเซบโอ้โห เิเซ่พุ่งเสาประตูสุขสรบันแทงเลยแทงมาที่โยเวนเออลูนี่แต่ยังมาพันผูกสาประตูไปโยเวนนห้มาที่อารักยิงเลยเลยบอสักยิงโอ้สักเบานะครับเข้าไป w ิวยจีขึ้นน้ำลัางฟางไปสองประตูตัวศูนจากหมยเลขสิบ อาดุซักวิไลคุณสองประตูแล้วนะปานอยู่ที่ตะทุดเปี่ยนมาที่อาดุซักยิงเองดู้บ่แต่เขาไส้หงบวยิงแทงมาให้ทีรู้นี่แฮกจงังหวะหนึ่งเข้ามาที่แดนกลางอาดุซักยิงอาดุซักได้ประตูที่สามยิงประตูที่สามอีกแล้วไอ้กับวีเอเจ้วีเได้ประตูที่สามจากไมล์เลขสิบอาดุซักวิไลคุณ ยิงแฮตติกไปแล้วแผลนมาหากล้องแล้วพ่อเจี๊ยบจังเลยโอ้โหใส่ยะาสอนยิงเองรึวะยิงแต่ยังบอลเป็นแปโอ้รูนี่ยิงข้ามคานออกไปไปบอลอยู่ที่หมายเลขสิบแปดยิงออกกลางไป ีกับตันทีหมายเลขสิบเก้าหมายเลขสี่คืนมาที่หมายเลขสิบเก้าเปลี่ยนออกมาที่ทัศนซใต้หมายเลขสิบยืนอยู่คนเดยียวเลยยิงต่ำเสาลุงนี่หมายเลขสิบยิงต่ำเสาแต่จะซ้ำจะไม่ให้เข้ากลางแต่เสียตัดบอลได้ให้มายเลขโอเวน่นชิปเบาๆแต่ยังไม่พันผูกเสาประตูเว่นยิงเข้าไปแล้ว โอ้ WHO, T DC, โ WAG ได้ประตูดีซีจากหมายเลขสิบห้าโอเว่นเปลี่ยนออกมาที่ด้านขวาให้นัดวบุตรว่าขึ้นสซออกมาที่ด้านขวาให้พัฒนาเปลี่ยนมาที่ซูเปอร์ไซส์สายเลขท 6. แทงหรือวหยังบอลแทงมาจจะที่ยิงเอง,เ,อง,เ,องเลยสำหรับซูเปอร์ไซเป็นบานออกลางไปให้หมายเลขสิห ยังอยู่หมายเลขสิบหกโยต์เปลี่ยนฝากไปที่เช่นดัดไส้หมายเลขสิบหมายเลขสิบแปรลบเข้าไปยิงซ้ายติดเซฟเจ้าคุณโอ้เจ้าคุณเซฟซอยวิโยจี้ไปอีกแล้วแต่แต่บอมีหายไปมันอยู่ที่พัฒนาหานยิงเองด้วยบอยิงเอง เป็นบานจิตเสียผูกซาประตูออกล,งลงังเป็นบานฟิกิก <ไป S 1> ของลัางฟังจากมาเลเซียเอเอเข้ามาแต่ยังบผ่านทางซูเปอร์ไซ์นี่แต่บผ่านโอ้โหหลัางฟังในประตูที่หนึ่งปัดแงะแต่ยังในบอนอยู่บอกรรมาการเป่าเฝ้าให้โอ้ กรรมการเป่าฟ้าวเนาะกรรมการเป่าวีจบครึ่งเวลาที่หนึ่ง WAG ขึ้นนำล่างฟางไปซีประตูตัวหนึง่งหนึ่งประตูเป็นพัฒนาอาร์ลิซิปแมนอนารน์ซะักเนาะกรรมการเป่าวีเริ่มเกมกันขึ้นคันหมายเที่มาเลขสามแต่สัญญสอนยังเก็บบอลได้ขัดเข้ามาให้พัฒน,ะอนาอาร์ซักไปเลยบอล่ารับการเป่าฟ้าว,าว,าวให้อาร์ซัก จะบปลยูไอจี A G. ในบานฟาวจากหน้าประตูเรีย,ยมไายจังหวะนี้นนอายุเพียง8ปีที่ว่าขึ้นมาลินในรุ่น10ปีนั้นได้เป็นกัปตันทีมความสามารถล้นเหลือเฮ่ในลินกับรุ่นอายนาะ ทีเกาหลีเป็นกระสางผลงานใอยางโดดเด่นอาโนซักอิงนอนยังติดกำแพงใส่ย,ยาสวนซ้ำคมค้านออกไปไหมายเลขหกตะว่าลำดวยจี้ี่ยนออกมาที่ต้นควายพัฒนาขอบาดเด่นกลางที่ส่ย,ยาสอนแทงมาที่พัฒนาหมายเลขสิบห้าแงกแต่ล้มเองกรรมาการปรว่าจจะไนย ให้เข้ามาที่เดินกลางไม้เลขสิบเก้าใส่ยสน,น,นย,ยิงเอาเยอจี้ได้เป็นตัวที่ห้าจากไม้เลขกแปดใสนยศหรือมาเสือให้มาที่กลางอาุตสักยิงผู้สาประตูยังเสียบได้โอ้โหอุตสักยิงไกลเลยเห็นผูกสาประตูออกมากไกล อ่าทีไซน์ยอซ้อนให้กลางมาที่ซูเปอร์ไซเปไอลงมาที่นันขวาไอคัมไอคัมไปได้รัเย่า,ย,ายังเป็นกรรมก,การเป่าฟาวให้ไอคัมดยูไอจีได้ฟาวได้ลูกฟิกิกล้วมีผลงานมีสัต อ่า hey, ดูักยิงยัดเข้าไปเข่ามือผูกซาประตูเฮยังเ right, ้าขึ้นมาชีวาให้ในการไล่สดอันทีไอคัมโอ้โอกรกันมีเลื้ยงหรือเปล่าูนี่ <Hey. S 1> กับประกันให้เลืองที่มาเลขแปดล่างฟาง เป็นบอลฟิชิกจากหาประตูของรังฟางเลยจังหวะนี้เป็นไปรมได้แล้วลัจากอาดึกศักดึกศักยิงเข้ามาต่ำคันออกรังไป มาลิซิปไปบ้านไป,ปก็บการเบาวบีจบเกมการแข่งขันบทเป็นข้อควาว่า W g เออสะนะทีมจากจีนล่างฟั่งไปห้าประตูตัวนึง